เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มีอีเวนต์จี้เครื่องรางที่ถือว่าเข้ามานะครับผมซึ่งอีเวนต์ประจำวันนี้เป็นเกาะลอยฟ้ากักขังนะครับผมก็ถือว่าเป็นจี้ใหม่ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็เป็นจี้ที่ถือว่าถามว่าโกงไหมมันก็โกงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือความสามารถพิเศษของจี้เกาะลอยฟ้ากักขังจะเป็นในรูปแบบของ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉัน 38% กักขังฝ่ายตรงข้ามภายในแถวนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกระยะทอยหน้าหลังได้นะผมเป็น 70% เนาะก็ถือว่าเป็นจี้ที่ เอามาเล่นแบบ สายล็อกได้ แล้วก็เอามา combo กับหลุมดำไม่ก็ combo กับกับดักสปริงอ่ะ ก็ถือว่าโกงเลยทีเดียวนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ถ้าจะเล่น combo เขาจะเล่น combo เป็นกักขังแล้วก็ถุงมือไททันด้วยเช่นกันนะครับผมก็รู้สึกผมเจอตาหนึ่งมั้งก็เอาซะแบบผมแย่เลยนะ เอาผมซะแย่เลยนะครับผมก็วิธีการหาจะบอกว่าเป็นวิธีที่ถือว่าง่ายแสนง่ายนะครับผมก็มันก็ง่ายจริงนะเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของการหาแบบ เป็นชิ้นส่วนแบบทอดๆนะครับผมก็คือสะสมหินเพชรเพื่อแลกเป็นหินรูบี้สะสมหินรูบี้เพื่อแลกเป็นหินลอยฟ้าสะสมหินลอยฟ้า5ชิ้นเพื่อแลกเป็นจี้1ใน5นะผมเห็นไหมว่าจะมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำซ่อนอยู่ด้วยนะจ๊ะโอเคก็ โดยสำหรับผมแล้ว ก็น่าทำนะถ้าเกิดใครมีเพชรก็ลองทำดูแต่ว่าผมไม่ทำเพราะว่า ตัวละครมันยังแบบคือมัน ยังไม่ค่อยมีอะไรตัวโหดๆเข้ามาเล่นเลยนะครับผมว่าก็น่าจะรอโดยเช่นกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละคือมันไม่มีอะไรมากด้วยไงมันเป็นอีเวนท์ที่ข้างล่างแบบง่ายๆนะผมแบบฉบับ basic นะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบมีเพียงเท่านี้แหละใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย